สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับสัตว์ทั้งหลายแหล่นะครับโอ้มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ยมาดูกันดิครับเพื่อนๆดูสิมี dinosaur มีวัวมีควายมีปลา มีช้าง มีม้านี่ มันแต่ละตัวความสามารถในการวิ่งมันจะเป็นยังไงเสียงเพลงมันจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยนะครับนี่เริ่มจากตัวแรกเลย กระดกหางขึ้นหนึ่งทีปึ๊ดปึ๊ดนี่โอ้มีไฟข้างในด้วยครับเพื่อนๆดูสิ โอ้ นี่ปื๊ดนี่ยังไง ปื๊ด นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปก็เป็น buffalo นี่ buffalo blue buffalo ไปก็เป็น fish ปลา orange fish นี่ปึ๊บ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  โอ้มีไฟที่ปากเป็นปากจูเหมือนปลาคาร์ฟเลยปลาคาร์ฟชอบขอกินแบบเนี้ย ชอบทำปากจู นี่ก็ elephant ช้าง blue elephant ช้างสีฟ้า elephant โอ้มีไฟที่หู ที่หัวด้วยเอ้ยมีทรงผมด้วยดูดิช้างตัดผมแล้วก็ที่หลังด้วยนะครับ อันนี้ใส่ถ่าน3ก้อนซื้อมาตัวละ100 บาท นี่แต่ตัวที่เท่ๆสุดๆของเราก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ทอยแล้วนอสลัด เป็นสายพันธุ์กินเนื้อนี่มาแล้วนะครับ นี่โอ้โหดุมาก ต่อไปก็ cow วัวอันนี้เป็นวัวสีส้ม cow โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย